วันนี้แม่จะมารีวิวกินนัตโตะนะคะ นัตโตะ นัตโตะ โอ้โห ชิมก่อน อ๋อ แซ่บ เครื่องปรุงก็มีนะคะ นี่สองอย่าง เห็นไหม เขาจะซีลมาเรียบร้อยเลย ห่อไว้นะคะ กันเหนียว โอ้ย ยืดมากเลยอ่ะ กลิ่นก็เหมือนถั่ว เหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะ เต้าหู้บ้านเรา เต้าหู้ เต้าหู้เนาะ มันก็ ยุบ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 เนี่ย ยางด้วยเลย <laughs> ยางยืด เนี่ย เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวมาปรุง โอ้ พัดลมปลิวว่อนเลย อาฉีกซอสเข้าไป เขาบอกว่าการกินนัตโตะช่วงเช้าเนี่ยจะช่วยบำรุงสมองนะคะ แล้วก็กระตุ้นเซลล์ต่างๆ ในการทำงานของร่างกายให้ดีขึ้น แล้วทำไมคนญี่ปุ่นเขาชอบทาน เพราะว่าหนึ่ง ช่วยซ่อมแซมนะคะ แล้วก็กระตุ้นการทำงานของระบบประสาททุกส่วนของร่างกาย นี่แหละอาหารที่แบบ number one ของคนญี่ปุ่น เอ้ย คนไม่เข้ากัน ดูสิ เอาดูแน่ วิธีการกินของแต่ละคนก็แตกต่างกันไป เพื่อที่จะได้กลบกลิ่นแล้วก็กลบรสชาติดั้งเดิมนะ บางคนเขาก็ไปทาบนขนมปังแล้วก็ใช้เนยหรือชีสนะคะ ไปอบเพื่อเพิ่มรสชาติมากขึ้น อาจจะมีวิธีทานที่ดีกว่านี้ก็อาจจะปรุงหน่อยนึง ใส่หัวหอม อย่างเงี้ย เอ้า ยืดเห็นไหม <laughs> เหมือนอะไร <laughs> เหมือนออกมาจากตรงนี้เนี่ย อันนี้เข้าใจไหม กลิ่นนะคะ โอ้ย ชิมคำแรกสิ เคยกินแล้วนะ <laughs> แต่นี้กินบ่อยแล้ว ช่วงเช้า โรยข้าวหน่อยนึง แล้วก็ปรุง แล้วก็ใส่ไข่ อาจจะมีผงงา ผงอะไรเพิ่มเนี่ย เพื่อเพิ่มรสชาติ ปรุงปลาลงไปด้วยอันนิดนึงก็น่าจะอร่อย แต่ที่บ้านก็กินแบบนี้สดๆ นะคะ เค็มๆ เค็มๆ หวานๆ เค็มๆ หวานๆ ถ้ากินครั้งแรกจะรสชาติคล้ายๆ เหมือนเรากินปลาร้าโดยไม่มีการปรุงประมาณนั้น แต่อันนี้ทานบ่อยครั้งแล้ว <laughs> มันก็จะอร่อยหน่อยเนอะ ก็จะชินแล้วอะค่ะ ก็จะธรรมดาปกติไปแล้วเนาะ อร่อยค่ะ แนะนำนะคะ นัตโตะเพื่อสุขภาพ ทานตอนเช้าเนอะ ก็ยืดๆ หน่อย <laughs>